จากเมืองที่เคยยากจนติดหนึ่งในสิบของประเทศไทย มาวันนี้บุรีรัมย์กลายเป็นจังหวัดที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในภาคอีสานภายในเวลาเพียง ห้า ปี และกำลังจะกลายเป็นเมืองกีฬาแห่งใหม่ของไทย โดยจุดกำเนิดอยู่ที่การก่อตั้งสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งมีรังเหย้าเป็น iMobile Stadium ที่ Guinness Book บันทึกว่าเป็นสนามมาตรฐานฟีฟ่าที่ก่อสร้างเร็วที่สุดในโลกคือ สองร้อยห้าสิบหก วัน ล่าสุดบุรีรัมย์เปิดตัวสัญลักษณ์ใหม่ของเมืองกีฬา นั่นคือช้าง International Circuit สนามแข่งรถมาตรฐานโลกแห่งแรกของเมืองไทย ระดับ เอฟ ไอ เอ เกรดหนึ่ง ซึ่งใช้แข่งฟอร์มูล่าวันได้ รวมถึงระดับ เอฟ ไอ เอ็ม เกรด A ซึ่งใช้แข่ง MotoGP ได้ ช้าง International Circuit ใช้งบก่อสร้างกว่า สองพัน ล้านบาท ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ มีระยะทางต่อรอบ สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร จำนวน สิบสอง โค้ง และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุผู้ชมสูงสุดถึง ห้าหมื่น คน โดยผู้ชมสามารถเห็นการแข่งขันได้ครบทั้ง สิบสอง โค้ง เมื่ออยู่บนแกรนด์สแตนด์ ความพิเศษอีกอย่างก็คือ การติดตั้งไฟส่องสว่างตามมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ ซึ่งรองรับการแข่งขันกลางคืนหรือว่า Night Race เช่นเดียวกับ Formula วัน รายการสิงคโปร์กรังปรีซ์หรือ MotoGP รายการกาตาร์กรังปรีซ์ได้ สำหรับมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกรายการแรกที่จะเกิดขึ้นณสนามแห่งนี้คือศึกซูเปอร์ จี ที การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับท็อปที่สุดของญี่ปุ่น สนามที่ เจ็ด จาก แปด สนามของฤดูกาล สองพันสิบสี่ ระหว่างวันที่ สองถึงห้า ตุลาคมนี้ โดยมีค่ายรถชั้นนำจากญี่ปุ่นและยุโรป ทั้ง Honda Ferrari Porsche Mercedes-Benz Lamborghini มาร่วมชิงชัย ทั้งนี้ในปี สองพันสิบห้า ช้าง International Circuit คาดว่าจะมีการแข่งขัน สามสิบห้า race ตลอดปี ทั้งรายการในเมืองไทยและระดับโลก เช่น การจัด World Superbike ส่วนในอนาคต ผู้สนับสนุนอย่าง Honda ก็จะเชิญแชมป์โลกรุ่น MotoGP คนล่าสุดอย่าง Marc Marquez และ Yamaha ก็จะเชิญ Valentino Rossi อดีตแชมป์โลก เจ็ด สมัย มาบิดโชว์ที่บุรีรัมย์ด้วย นายเนวินชิดชอบประธานที่ปรึกษาโครงการนี้ ตั้งเป้าว่าบุรีรัมย์จะเป็นศูนย์กลางด้านมอเตอร์สปอร์ตของอาเซียน แทนเซปังเซอร์กิตของมาเลเซีย ที่มีปัญหาเรื่องการจัดกิจกรรมบันเทิง ควบคู่ไปกับการแข่งรถ ตามข้อจำกัดทางกฎหมายของชาวมุสลิม เมื่อรวมกับโครงการใหม่ที่นายเนวินจะสร้างศูนย์รวมกีฬาผจญภัย ทำให้เชื่อว่าในระยะยาวจะส่งผลดีทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว อันเป็นการกระตุ้นให้เกิดอาชีพต่างๆสำหรับชาวบุรีรัมย์ และจะนำเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่จังหวัดรวมถึงประเทศไทย